หนึ่งสองสามสวัสดีครับ พวกเรา Summer Dress ครับ ผมโป้เล่นเบสครับ
ปอเล่นคีย์บอร์ด
เต้นครับร้องนำครับ
แอดกีตาร์ครับ แปมครับ
ครับ
ตีกลองครับผม
ครับเอ่อ Summer Dress ก็เป็นชุดในหน้าร้อนนะครับ ชุดในหน้าร้อนนี่ก็จะเป็นชุดที่เป็นเป็นแบบน้อยชิ้นนะครับ พวกเราก็เล่นดนตรีแบบ ไม่น้อยชิ้นแต่ว่าเปิดเผยเล่นแบบเปิดเผยอย่างเงี้ยครับ แบบตลกตลก
ก็แต่งมาจากชีวิต เพื่อนครับ
ไม่ใช่ชีวิตจริงเหรอ
ใช่มาจากเพื่อนพอดีเพื่อนเขาไปแอบชอบผู้หญิงแล้วก็ ผู้หญิงไปคบกับทอมก็เลยเป็นว่าแพ้ทอมครับ น่าจะเป็นมือเบสนะครับเพราะมือเบสก็เป็นอะไรที่พิเศษที่สุดแล้ว
มือเบสคนนี้
ครับ
พิเศษยังไงครับ
เป็นเด็กพิเศษ
ผมเป็นเด็กพิเศษครับ พ่อแม่บอกว่าผมเก็บมาจากถังขยะก็เลยได้เลยได้มาเล่นเบสเนี่ยครับ
ที่เราได้มันกันก็เพราะเธอ ถ้าฉันได้เริ่มบรรเลงเพลงให้เธอเห็นอีกครั้ง เธอรู้ว่าเธอไม่มา
ก็ เรารักนี่ชาติครับ ยง ลองนำกีตาร์
ผมเอง กองชุดแล้วก็เครื่องประกอบจังหวะ
ผมเป็นเล่นเบสครับ
ถามว่าชลานี่ชาติครับ
รักนี่
ชลานี่ชาติ
รักนี่ชันดี้
ครับ
แต่ว่า
ก็เป็นชื่อของ ชื่อของนักวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็ ภาษาอินเดีย ก็รวมกันไม่มีความหมายอะไร ของของจองกันนิดหน่อย
ก็ แรกๆก็
เราไปเล่น
เราไปเล่น
ที่ใน อาร์ ที เอ ร้านเป็นแกลเลอรี่ที่โนเฟส แล้วมี ป๊อก สตาร์ดินอนเซนเขาก็ไปเจอเราแล้วเขาก็รู้สึกสนใจแล้วหลังจากนั้นเราก็คุย กันแล้วก็มีการไปเล่น กับทาง Panda ก่อนที่จะไปอยู่ค่ายแล้วก็ได้ มาถึงวันนี้ครับ
ก็จะมีมีมี sound ของดนตรีอินเดียเข้ามา เทคนิค การเล่นแบบ ดนตรีอินเดียดนตรีอินเดีย ก็พื้นฐานก็จะเป็นดนตรีแนวร็อกเนี่ยครับแต่ว่าเป็น psychedelic rock ก็คือ คือเป็นดนตรีร็อกที่ จะหน่ว อะไรนะ ก็วันนี้เราทำซีดีอ่า
มาถึงนี่ก่อน
limited เลยก็คือทำมาสิบแผ่นเท่านั้นสำหรับ สำหรับที่นี่เลยโดยเฉพาะนะฮะก็ ก็สิบแผ่นเลย ก็จะมี เขียนอยู่บนแผ่นด้วยว่าเป็นของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือ ก็คือในอัลบั้มก็คือตัดเพลงมาจากในอัลบั้มเต็มของเราที่กำลังจะออกก็คืออัลบั้มยังไม่เสร็จ เหลือแต่ว่าเหลือแต่ปกอะไรเงี้ยฮะ ตัดเพลงออกมาเป็นซิงเกิลเป็นอะไรก็เป็นแผ่น สะสม ก็ตอนนี้ก็กำลังมีอัลบั้ม
อ่าฮะ
อัลบั้มเต็ม ครับเพลงก็เสร็จหมดแล้วเหลือแต่ปก Facebook facebook dot com slash ติดกัน
ลิงก์จาก Panda ก็ได้นะง่ายกว่านะ
ครับ
ถ้าลิงก์เข้าไปจาก Panda Records เพราะชื่อมันจับยาก
ครับ สวัสดีครับ Buddhist Holiday ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็มาเยือนที่โคราชนะครับ ก็ทีมของเรานี่ทำอัลบั้มกันมาสอง สองชุดกับอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับ ก็ เอ่อตอนนี้เรามา อยู่กับที่ค่าย Panda นะครับเอ่อที่ได้มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเราเหมือนเราเป็นเพื่อนๆกัน แล้วก็ชวนชักชวนกันมาทำที่นี่นะครับ แล้วก็ เอ่อวันนี้เรามาที่โคราช ก็มีเพลงพิเศษที่จะมามอบให้คนโคราชครับ
ครับ เดี๋ยวต้องรอต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไร
ก็ผลงานตอนนี้นะครับที่ ทำกับ Panda Records นะครับ ก็จะมีอัลบั้มที่ชื่อว่า แอล พี นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็จะทำเป็นเป็นแผ่นเสียง แต่ทีนี้เรา เรามีการผลิตออกมาเป็นซีดีแล้วครับผม ก็ติดตามกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใครที่ ชอบเพลงแฟนเพลงที่อยู่โคราช ก็คิดว่าน่าจะมีอยู่บ้างนะครับ ก็คือแบบว่า ก็ ติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้เรามีซีดีแล้วครับ เข้าเข้าไปในเอ่อ Facebook
เอ่อ Facebook ก็พิมพ์ search คำว่า Buddhist Holiday ครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปที่หน้าเพจครับ ก็ติดต่อสื่อสารกันได้ทั้งนั้นนะครับ
ฉันรู้ แค่เพียงบางอย่าง ที่ยังไม่รู้ เพราะความไม่เข้ กำลังจะเข้า มา
เข้าใจ ว่าใครใครก็ต่างยอมโทษตัว ภาพยังคงให้ยังคงให้เศร้าความเหงาเนื้อกัน และเธอ ก็แน่ใจ เลิกคงไม่เป็นไปเพราะว่าเราต่างใจจะใครไม่ไม่ไม่ต้องรับรู้ ลาลาลา ลาลา
ครับ
อ่า Bear Garden นะคะ ก็ เอ่อจริงๆ Bear Garden เป็นผลงานของเอ่อพี่จูนค่ะก็เป็นผลงานของจูนคนเดียว แต่ว่าวันนี้เราพาแบบ มือกลองชื่อเฟรนมาช่วยเล่น มีพี่การค่ะคีย์บอร์ดแล้วอะไรนะนิดหน่อย วิน กีตาร์ก็วันนี้มาเป็นแบบเต็ม band ก็พูดถึงผลงานชุดใหม่ก็เพิ่งออกไปเมื่อเดือนที่แล้ว ชื่อว่าอัลบั้มแบบ Moving ก็ซิงเกิลล่าสุดที่พยายามจะไปเปิดที่รายการวิทยุก็ชื่อว่าใกล้ๆใกล้ๆอ๋อประทับใจประทับใจมากที่แบบมาเล่นที่โคราชอ๋อค่ะ คนน่ารักสนุก Bear Garden ก็จะมีเว็บไซต์ของ Bear Garden ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะคะ bear ขีดกลางแล้วก็ garden dot info ว่าที่ Facebook ก็มี facebook dot com slash bear garden room bear garden room
มอบรอยยิ้มให้กัน วันละนิด ยิ้มให้กันด้วยหัวใจ เมื่อรอยยิ้มโปรยปลาย รอยยิ้มคลายความเศร้าเมื่อเหงาเราก็ยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มเถิดให้ชื่นใจ ออกอย่างนั้น ยิ้มได้ยิ้มให้โลกที่มีความต่างในความคิด ยิ้มให้โลกที่มีแต่ความรุนแรงอยู่สักนิด ยิ้มที่สวยให้ใจของเราบางกว่าที่เคยคิดหา เป็นยิ้มจริงใจ รอยยิ้มจะงาม
สวัสดีครับก็ ผมป๊อกนะครับจาก Panda Records ครับก็ เอ่อ Panda Records ก็เริ่มมาตอนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะก็คือว่า เป็นเอ่อพี่มีพี่นะครับแล้วก็พี่จูน Bear Garden นะครับก็ เอ่อเกิดจากที่จะทำ เอ่อเหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราสามารถทำเพลงกันได้อย่างอิสระนะครับเพราะว่าก่อนช่วงยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่พวกเราเคยอยู่ในค่ายเพลงแล้วก็ เป็นค่ายที่เขาเรียกยุค เก้าสิบ ยุค alternative แล้วก็เกิด บริษัทค่ายเพลงก็เกิด ล้มตายกันไป
อืม
ทีนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาอีกครั้งนี้คราวนี้พอช่วงใกล้ๆยุค สองพัน เนี่ย ก็เหมือนว่า นักดนตรีจะเริ่มมีทางออกตรงที่ว่าสามารถผลิตงานเพลงขึ้นมาเอง นะครับแล้วก็ มีทางเลือกที่ที่ว่าจะจะขายด้วยตัวเองหรือว่าจะ โปรโมทด้วยตัวเองได้นะครับก็เลยเราก็เลยทำเราก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่หลายๆวงตอนนั้นก็มีวง Pixel นะฮะก็เขาก็เคยอยู่เบเกอรี่ ก็มี พี่เจเพนกวินก็คือ แกก็มีงานอดิเรก ที่แบบอยากทำเพลงในประเภทแบบทดลองแล้วก็ก็เลยมาทำด้วยกันแล้วก็มีหลายๆเพื่อนหลายคนนะครับมีพี่คุณแมกกาเดนมี ที่ก็ทำวงชื่อ Stylish Nonsense นะฮะก็ เราก็เลย พอทำขึ้นมาเนี่ยก็เลยเริ่มมี ผลงานออกไป ทีนี้ก็เลยเริ่มมีศิลปินกลุ่มใหม่ๆเนี่ยเขาเออเห็นว่าเราเป็นกลุ่มคนที่นำเสนองานใหม่ๆ
อือฮึ
แล้วก็มันก็ออกมาบนบนบนตลาดได้ ก็เลยเริ่มมีกลุ่มคนอื่นๆที่นอกเหนือจากเพื่อนเราเริ่มมาเสนองาน จนเราจนเรากลายเป็น ค่ายเพลงที่ไม่ใช่มีแค่เรากับเพื่อนแต่ว่า อ่าเราได้รู้จักคนใหม่ๆแล้วก็มาแชร์ผลงานกัน
ก็คือเป็นค่ายเพลงทางเลือกหนึ่ง
ครับใช่ครับ
อ่าอยากทราบว่าตอนนี้คือวงดนตรีหรือศิลปินที่อยู่ในสังกัดของ Panda เนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่วงกี่คนเอาไม่ต้องเป็นคนว่าเป็นวงก็ได้หรืออะไรเงี้ยคร่าว
เอ่อครับ ก็มีตั้งแต่เริ่มเปิดมาก็มีประมาณ ยี่สิบกว่าวงเหมือนกันนะครับก็
ๆยี่สิบกว่าวง
ครับมี มีอัลบั้มที่เป็นซีดีออกมาแล้วประมาณ สามสิบ สามสิบชุดได้
อ่าฮะ
ครับก็ ระยะเวลาประมาณสิบสองปีที่ผ่านมานะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวดนตรี อ่าทดลองนะครับก็
อืม
ก็เป็นเพลงพ็อปหรือว่าจะเป็นร็อกหรือว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะเป็นยังไงก็ตาม อ่าเราเราสนับสนุนศิลปินที่ มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง ก็คือเราจะไม่เน้นว่าจะต้องเป็น แบบที่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าอ่าเราอยากอยากจะ อยากจะให้พื้นที่นี้สร้างความ ตื่นเต้นใหม่ๆนะครับก็คือ เรา เราสนใจความไม่สมบูรณ์แบบเราสนใจ
เอ่อ อือฮึ
อ่า สิ่งใหม่ๆนะครับก็ ก็เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีตั้งแต่ป๊อปไปจน noise นะฮะคือตั้งแต่ฟังยากหรือว่าจะเป็น เมทัลหรือว่าจะเป็นเพลงร็อกหรือว่าเป็นเพลงที่ผสมกันทั้งหมด หรือว่าจะเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องหรือจะไม่มีเนื้อร้อง
อืม
หรือจะร้องภาษาอังกฤษหรือจะร้องภาษาไทย
ค่ะ
ก็คือ ขอให้ศิลปินเขาคิดขึ้นมาของเขาเอง มีความเป็นตัวของตัวเองครับ
อ่าฮะ อยากให้พี่ฝากถึงเด็กสมมติว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยอยาก อยากอยู่จังเลย Panda Records
ก็ เอ่อ อันดับแรกคือผมคิดว่า เอ่อเราเริ่มต้นน่ะ เราจะต้องมีความเคารพในความ ความเป็นตัวของเราเองเราต้องแบบ อ่า คือถ้าเราคิดว่าเรา ดูไม่ดีหรือว่าเราจะต้องไปเป็นแบบอย่างคนอื่นคืออยากจะให้เริ่มจากการ อ่าเคารพความเป็นลักษณะของเราเองอาจจะไม่เก่งหรือว่าอาจจะไม่หล่อหรือว่าจะไม่เก่งมากหรือว่า จะเก่งแบบนี้ยังไงก็ตามเนี่ยแล้วก็ ให้รวบรวมความกล้าตรงเนี้ยทำ ไม่ต้องลังเลนะฮะแล้วก็ อ่าถ้าถ้าอยากจะ มาคุยกับเราก็ส่งผลงานได้เลยนะครับก็ถ้า มีโอกาสที่ดีคือถ้าสบโอกาสที่ว่าเราถูกชะตากันเราก็คงจะได้ร่วมงานกันนะครับแต่พี่เชื่อว่า ถ้าเราตั้งใจจริงคือ อ่าคือทุกวันนี้ คือถ้าเราได้ทำแล้วเนี่ยแล้วเราก็ทำมันไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งมันจะ ชัดเจนขึ้นมาแล้วก็ทุกคน รวมไปถึงคนที่เขาเคยเห็นเราอยู่เนี่ย เวลาผ่านไปตัวเราจะจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก ที่ที่จะต้อง เราก็จะรู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นให้พี่เซ็นคุณหมีกับคุณหมาแพนดี้
โอเค ได้นะ
เฮ้ยลืมถาม
ว่า
วันนี้มีอะไรพิเศษมาฝาก
อ่ะลืม
ชาวโคราชบ้างครับ
ก็เรานำดนตรีนะครับ ของวงทั้งสี่วงที่เรา เอ่อ ที่เรา อยากจะมาแบ่งปันให้ชาวโคราชฟังนะก็อยากจะให้ลองมาชมดนตรีสดกัน ก็คิดว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆชาวโคราชทั้งที่เป็นนักดนตรีและอาจจะเป็นคนฟังได้ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็เราก็มีซีดีมี ผลงานของศิลปินมาฝากด้วยก็ถ้าสนใจก็ซื้อกลับไปฟังได้นะ ครับผม
โอเค
แล้วก็มีเสื้อยืด Panda Records ก็เป็นที่ระลึกสำหรับงานในวันนี้
วันนี้ที่เราได้มันกันก็เพราะเธอ ถ้าฉันได้เริ่มบรรเลงเพลงให้เธอเห็นอีกครั้ง เธอรู้ว่าเธอไม่เมาเธอก็คงเต้นอีกครั้งโว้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 เข้ามาเธอเข้ามาแล้วมันกันสักทีปล่อยตัวไม่ต้องกลัวใครกลับไปเธอคงร้องบอกเสียดายจนตายถ้าได้ลองเธอคงไม่เซ็งนะเธอ นี่แหละโชว์ของเรา แค่ขอเชิญเข้ามา